เฮ้ย ลากมาเลยไอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมครับรถบรรเจิดจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้กับสิภาพมาเบิงนะครับ ทีมงานนครพอกเจริญใส่ อ่า อยู่ครับผู้รอรอครับ อ่ะ เสียเร่ง
ออกแรงครับ
<laughs> ไป อ๋อ เบิ่งครับที่สุกอันนี้ลงเลยเป็นว่าสั่น แบบม่างรุ่นใหม่นะครับ เบิ่งใส่คน รถไถตั้มอย่างเดียว มีเราไปเบิ่ง ตอนนี้บอลเลงก็กำลัง สิเกาะนะครับ เกาะเสา เฮ้ยจะได้ คักดิ อาหารเลยบ่
เอาเอาก่อนนะครับ เอา ไปหน้าโอ้
<laughs> เกาะตัวนี้เอาก้อนกันไหนบ่เกาะเสานี่เอาก้อนบ่ ฮะ พูนเราว่าไปทางพูนเออเราบอกว่าไปทางพูน ทางให้หน้า นึกแต่โศกันลอยเหรอ
แกแล้ว
อ่า ข้อนี้ยังว่าไม่หลุนยังคือจมดูเดี๋ยว ไป โซตก ตกเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมกอโซกันครับแป๊บนึง นะครับ แก้ว <laughs> ฟังไปเหรอ ไป พอละ พอแล้ว คุณจะไปไหนของคุณ อ่ะ เดี๋ยวแกะโซ่กันครับ นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเรียบร้อย พอ พอละตอนนี้แล้วครับ